นิ่มงานเข้าแล้วแม่แฟนไม่ให้อยู่บ้านแล้วจากประเด็นร้อนที่สังคมกำลังจับตามองสำหรับการหายตัวปริศนาของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนซึ่งผ่านมาสิบกว่าวันแล้วแต่ก็ยังหาตัวไม่เจอล่าสุดเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นางจำเนียนแม่ของนายพุทธได้เปิดใจล่าสุดอีกครั้งหลังจากทราบเรื่อง dna ของน้องต่อโดยนางจำเนียนได้บอกว่าเด็กนั้นเป็นลูกของพุทธเพราะอยู่กับพุทธตัวแม่เองก็ไม่ได้คิดอะไรถือเป็นลูกเป็นหลานเพราะเด็กอยู่กับเราตั้งแต่เกิดสำหรับแม่ไม่ได้เจอพุทธมาหลายวันแล้วและก็ไม่ได้ไปหาตอนนี้คิดถึงลูกมากสำหรับเรื่องเด็กหายนิ่มเองก็ไม่ยอมพูดแม่คิดว่าต้องเป็นคนที่รู้ทางหากไม่รู้ทางจะเข้ามาเอาเด็กไปได้อย่างไรแม่ยังคงยืนยันว่านิ่มรู้ดีรู้อยู่เต็มอกแต่คิดว่าหลานยังมีชีวิตอยู่ก็ยังรักน้องต่อเหมือนเดิมเพราะว่าเด็กไม่ได้สร้างปัญหาอะไรคนโตสร้างปัญหาขึ้นมากันเองเด็กไม่รู้เรื่องส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาว่าแม่ไล่นิ่มออกจากบ้านวันนั้นซึ่งก็คือเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แม่พูดว่าหากเรื่องนี้จบแล้วแม่จะไม่ให้นิ่มอยู่ที่นี่แม่ไม่ให้อยู่อย่างแน่นอนและให้ตัดขาดจากพุทธแต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่ตัวพุทธเองด้วยว่าจะตัดขาดกับนิ่มได้หรือไม่ห่วงลูกชายมากอยากจะถามลูกว่าข่าวที่ออกมามันจริงหรือไม่พุทธลูกทำอะไรอยู่แม่สงสารลูกหากถูกจับไปติดคุกจะทำอย่างไรนอกจากนี้นางจำเนียนอยากฝากไปถึงนิ่มน่าจะรู้ว่าทำอะไรลงไปทำไมต้องปากแข็งข่าวออกไปทั่วประเทศลูกหายทั้งคนไม่ต้องโทษใครเลยตัวนิ่มเองรู้ดีที่สุดแต่ปากแข็งไม่ยอมพูดลูกนอนอยู่กับตัวเองจะมีคนมาอุ้มไปไม่รู้เชียวหรือแล้วมาโทษคนในบ้านพี่ป้านาอาใครเขาจะเอาลูกตัวเองไปบ้านใกล้เรือนเคียงจะรังเกียจไปด้วยอยากบอกนิ่มว่าหากคิดอะไรหรือทำอะไรไม่ดีให้ไปบอกตำรวจให้ลูกกลับมาอยู่กับเราสงสารลูกอย่าไปสร้างเรื่องให้คนอื่นเดือดร้อนมันไม่ดีตัวพุทธเองก็เหมือนกันถ้ารักแม่หากแม่ไปถามก็ต้องบอกอยากให้พูดความจริงกับตำรวจว่าเอาลูกไปไหนให้ตำรวจไปตามมาคืนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ